เดินกับไบรี่ค่ะ พาไบรี่มาเดิน ไม่ต้องใช้เชือกแล้วนะคะ ไบรี่มา มาไบรี่มา กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะ ไป ไปเลยกลับบ้านเลย ไป ไปวิ่งตามน้องเร็ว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  <laughs> วิ่งแล้วพี่จ๊อบเรียกแล้ว เฮ้ยวิ่งตามน้องใจนะ เฮ้ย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 น้องหนีแล้ว อากาศเย็นขึ้นทุกวันแล้วนะคะตอนนี้ หนาวมากเลย หนาว หนาวมากๆเลยค่ะ ทุ่งกว้างเห็นไหมคะเนี่ย มีแต่ฟาร์ม เหนื่อยค่ะ พี่เบลลี่ชอบเดิน เดินกับแม่เดินได้นานนะคะ เดินกับพ่อเดินแป๊บเดียว โอเคค่ะ ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ กินกับน้องเฮก by Norway ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เมลี่เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว